คำสั่ง CLASSIFY เป็นการวิเคราะห์จำนวนรายการและจำนวนตัวเลขประชากรในแฟ้มข้อมูล ด้วยการนับจำนวนรายการและจำนวนร้อยละของยอดรวมของข้อมูล หรือตัวแปรที่สนใจ โดยจัดแบ่งกลุ่มข้อมูลที่เป็น field หลัก หรือ Key Field ช่วยในการวิเคราะห์ความสำคัญของประเภทรายการ ในแต่ละกลุ่มที่มีลักษณะของข้อมูลเป็นตัวอักษร ตัวอย่าง วิเคราะห์ความถี่ของข้อมูลประเภทรายการ Type ในตาราง เอ อาร์ โดยให้รวบรวมจำนวนเงิน คือ Amount วิธีการเปิดตารางข้อมูลที่ต้องการคือ เอ อาร์ ไปที่เมนู Analyze Classify ปรากฏหน้าจอให้คลิกเลือก Classify On ชื่อ Type จากนั้นคลิกปุ่ม Drop Down Subtotal Fields ชื่อ Amount ให้เป็นแถบสีน้ำเงิน จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ผลลัพธ์ที่ได้ข้อมูลจากลูกหนี้คงเหลือ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง รายการ อยู่ในกลุ่มรายการ ไอ เอ็น ห้าร้อยแปดสิบแปด รายการ จำนวนเงิน ห้าแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท สิบหก สตางค์ คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายการทั้งหมด นำผลลัพธ์ที่ได้ไปเปรียบเทียบกับบัญชีคุมว่าตรงกันหรือไม่ ข้อสังเกตจากการใช้ข้อมูลตาราง เอ อาร์ โดยใช้คำสั่ง Statistics Stratify และ Classify ทุกคำสั่งจะมีการ Count และ Total ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ในการช่วยการเปรียบรายการและยอดรวมของข้อมูล ถ้าข้อมูลครบถ้วนและเลือก field ที่เหมือนกันทุกคำสั่งจะตรงกันเสมอ ถ้าไม่ตรงกัน ผู้ตรวจสอบจะต้องค้นหาสาเหตุของข้อผิดพลาดจากข้อมูลที่นำมาประมวลผล ข้อสังเกตส่วนใหญ่ที่พบและแนวทางแก้ไขก็คือ อาจเกิดจากการวิธีการใช้คำสั่ง ส่วนใหญ่จะใช้คำสั่งต่อเนื่องกัน โดยไม่ปิดคำสั่งเดิมที่ใช้ไปแล้ว ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้จะแสดงออกมาไม่ถูกต้อง ดังนั้นการใช้คำสั่งใหม่ต้องปิดคำสั่งเดิม หรือการ remove filter นั่นเอง หรือปิดตารางเดิมที่เปิดให้เรียบร้อยก่อน การแก้ไขที่สองก็คือ ตารางข้อมูลต้นฉบับอาจเกิดความเสียหาย หรือตารางข้อมูลไม่สมบูรณ์ วิธีการก็คือ ลบตารางเดิมทิ้งไปแล้วนำเข้าตารางเข้ามาใหม่ โดยที่คำสั่ง Statistics จะเป็นการวิเคราะห์ภาพรวมของข้อมูลทั้งหมดของลูกหนี้คงเหลือ คำสั่ง Stratify จะเป็นการวิเคราะห์กลุ่มข้อมูลที่เป็นตัวเลข คือจำนวนเงิน คำสั่ง Classify จะเป็นการวิเคราะห์กลุ่มของข้อมูลที่เป็นตัวอักษร คือรหัสรายการ ผู้สอบบัญชีสามารถนำผลลัพธ์ไปวิเคราะห์ข้อมูลตามแนวทางการสอบบัญชี ที่กำหนดไว้ในแผนการสอบบัญชี เช่น การสอบทานยอดลูกหนี้คงเหลือกับบัญชีคุมยอด เพื่อให้มั่นใจว่ารายการที่บันทึกในระบบถูกตรงกับการบันทึกบัญชีคุม นำข้อมูลการพิสูจน์การมีอยู่จริงของลูกหนี้ ด้วยการยืนยันยอดกับลูกหนี้ด้วยการสอบทานหนี้